ผมเคยโดนแบบทักข้อความมานะครับว่าแบบ
อืม
แบบเด็กเฮิร์มลิอาจทำเพจฟุตบอลเด็กน้อย มึงเป็นเด็กมึงไปรู้อะไรอ่ะแบบ
อ๋อโอเค
เอ้ยแบบ
โอเคโอเค
เราก็เลยสร้างเพจเพจหนึ่งขึ้นมาเพื่อฉาบหน้าเราไว้
อืม
แล้วเราพอเราไปดีเบตเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบสู้กันด้วยข้อมูลจริงๆแล้วไงครับตอนทำมาแล้วลูกหนังอ่ะคือพอทำถึงช่วงหนึ่งอ่ะผมมีความรู้สึกที่ว่าสักวันหนึ่งอ่ะผมจะเอาแบบไอ้ความฝันของผมอ่ะหาเงินเลี้ยงชีวิตผมให้ได้
ให้ได้ อืม
ผมผมผมยังพากแบบพี่เบลได้เลยนะครับแบบ
อืม
ขอบสนาม top สิบ วันนี้ขอเสนอตอนเนี่ยแบบได้
<laughs>
วาทะลูกหนังโดนขอซื้อแปดหลักอะครับ
อืมอืม
แล้วแบบโหผมไม่ขายแต่ว่าผมจะลองทำงานหนักขึ้นเพื่อไปแตะตัวเลขต่อเดือนที่เขา offer มาให้ผมดูใช่
แล้วแล้วของปาล์มเท่าไหร่แพงสุด
ของผมแพงสุด
อ่ะตัวเนี้ยโรนัลโดเนี่ย
โรนัลโดตัวนี้ก็เกือบเกือบแตะเจ็ดครับเกือบเกือบแตะเจ็ดหลัก
เกือบล้านเหรอ
ใช่ใช่
เกือบล้านบาทเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับ